สวัสดีพี่น้องที่รักของดาวเคราะห์โลก ฉันอัสตาเชรัน ฉันส่งข้อความมาหาคุณวันนี้ด้วยความยินดี สามารถพูดได้ว่ากองกำลังของเราในโลกของคุณกำลังจัดแถวสำหรับขบวนพาเหรดอันยิ่งใหญ่ที่เราทุกคนต่างตั้งตารอและมีความสุขมากในช่วงเวลาต่อจากนี้ สำหรับเราภายในมิติที่ 5 ช่วงเวลาถัดไป คือที่นี่ และตอนนี้ไม่มีเวลาเชิงเส้นที่คุณอาศัยอยู่สำหรับเราทุกอย่างผ่านไปเร็วมาก และเหตุการณ์ที่สั่นสะเทือนในขณะที่ฉันพูด มันค่อนข้างแตกต่างจากแนวคิดของคุณเกี่ยวกับปัจจุบัน อนาคต และอดีต เราไม่เคยชอบสร้างช่วงเวลาในช่วงเวลาของคุณ เนื่องจากช่วงเวลานั้นเป็นเพียงชั่วคราว และเพื่อให้เกิดขึ้นได้ จึงจำเป็นที่จะต้องมีการเติมเต็มชุดของรูปแบบต่างๆ นั่นเป็นเหตุผลที่เราไม่ชอบการออกเดท เราชอบให้ทุกอย่างเกิดขึ้นในลักษณะที่น่าแปลกใจ และสามารถสร้างผลกระทบได้อย่างแท้จริง แต่ฉันสามารถบอกคุณได้ว่าทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่วางไว้ การกระทำบนพื้นผิวได้รับความพึงพอใจอย่างมาก ปัญหาที่พบจะได้รับการจัดการอย่างราบรื่น มันใกล้เข้ามาแล้ว ไม่มีทางที่จะผลักดันให้มากไปกว่านี้ ทุกสิ่งจำเป็นต้องเกิดขึ้น เพื่อให้คุณเริ่มต้นการเดินทางใหม่ เส้นทางใหม่ หลายคนกำลังจินตนาการว่าการปรากฏตัวของเราจะหันไปสู่มิติที่ 5 ไม่ใช่ความจริง จะปรากฏเพื่อให้คุณตระหนักถึงพลังของจิตวิญญาณของคุณ และสิ่งที่ทำกับพวกเขา เพื่อทำให้พวกเขาสูญเสียพลังเหล่านี้ แม้แต่วิญญาณในมิตินี้ก็ยังมีพลัง ทุกดวงวิญญาณก็มี ดังนั้นผู้ที่เลือกสั่นสะเทือนความรัก ความเท่าเทียม ความสงบ สามัคคี สั่นสะเทือนโลกใหม่ จะเลือกเดินอย่างรวดเร็ว บนเส้นทางสู่สวรรค์นั้น แต่ถนนสำหรับพวกเขา จะเป็นถนนที่ซับซ้อนมาก ที่ต้องปฏิบัติตาม เพราะพวกเขาไม่มีเวลาพอที่จะเรียนรู้ทีละน้อย ทุกอย่างจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ความท้าทายจะยิ่งใหญ่ วิญญาณมิติที่สาม จำเป็น ต้องได้รับการฝึกฝนอย่างเข้มข้น เพื่อที่จะไปถึงมิติที่ห้า คุณไม่สามารถเพียงเดินผ่านประตูบานหนึ่ง และมองเห็นตัวเองในอีกด้านหนึ่งได้ คุณจะต้องเรียนรู้มากมาย สำหรับสตาร์ซีดที่อยู่ที่นี่แล้ว และอยู่บนถนนแห่งสวรรค์ ก็มีความแตกต่างเช่นกัน เมล็ดพันธุ์ของคุณได้ดำเนินชีวิตผ่านสิ่งเหล่านี้แล้ว ได้ผ่านมิติที่สามไปแล้วหนึ่งวัน ได้กลายเป็นวิญญาณ ที่วิวัฒนาการแล้ว แต่พวกเขาลืมเรื่องทั้งหมด และกลับไปมิติที่สาม ดังนั้นการเดินทางสำหรับคุณ จึงไม่ใช่เรื่องง่ายเช่นกัน แต่มันก็ง่ายกว่ามาก เพราะที่ไหนสักแห่งในสมอง และหัวใจของคุณ ความท้าทายเหล่านี้ได้ผ่านพ้นไปแล้ว และคุณแน่ใจได้อย่างไร ว่าคุณเป็นผู้ได้รับชัยชนะ จากความท้าทายเหล่านี้ การช่วยเหลือ ผู้ที่จะเริ่มการเดินทาง จะขึ้นอยู่กับคุณด้วยปัญญา ที่จะเตือนคุณ คุณจะสามารถช่วยเหลือวิญญาณเหล่านี้ได้ ดังนั้นการตื่นขึ้น อย่างยิ่งใหญ่ ของมนุษยชาติ ซึ่งเรียกกันอย่างนั้น สตาร์ซีดแต่ละคนจะจำได้ว่าคุณเป็นใคร รู้ภารกิจของคุณ ยังไม่ถึงภารกิจสวรรค์ แต่ภารกิจกับพี่น้องของคุณ เพราะถึงแม้คุณไม่ใช่วิญญาณของโลก แต่คนที่อยู่ที่นั่น คือพี่น้องของคุณ คุณอาศัยอยู่บนโลกใบนี้ ในมิตินี้ คุณจึงมีพี่น้องนับพันล้าน จะเป็นบทบาทของคุณในการแสดง ให้พวกเขาเห็น ถึงหนทางด้วยความรัก และฉลาดที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ นี่จะเป็นการตื่นขึ้นครั้งใหญ่ ที่ซึ่งวิญญาณของโลกทั้งใบ ก็จะได้รู้ความจริงทั้งหมด ของตัวเองด้วย น่าเสียดาย ที่เราไม่สามารถพูดว่า มันจะเป็นช่วงเวลาแห่งความสุข สิ่งเหล่านี้ จะเป็นช่วงเวลาที่รุนแรง ความรู้สึกทั้งหมดที่มีอยู่บนโลกจะเลวร้ายลงถึงขีดสุด จะมีสถานที่แห่งความสุข การขยายตัว ของสติสัมปชัญญะ อย่างใหญ่หลวง แต่ยังมีสถานที่ ซึ่งความโศกเศร้า สิ้นหวัง ความบ้าคลั่ง จะเกิดขึ้นอย่างเข้มข้น ความสมดุลของคุณ สตาร์ซีด จะต้องมีจำนวนมหาศาล เพื่อให้คุณสามารถรักษา และต่อต้านพลังงานเชิงลบทั้งหมด ที่จะถูกสร้างขึ้น และฉันยืนยัน และยืนยัน คุณสามารถทำสิ่งนี้ได้ แค่ปล่อยให้หัวใจของคุณเติบโต และเปล่งออกมา เพียงแสงสว่าง แค่ความรัก ไม่มีอะไรอีกแล้ว ความรู้สึกอื่นใด ที่คุณอาจเล็ดลอดออกมา ซึ่งถูกลบ เก็บไว้ ล็อกไว้ ที่ใดที่หนึ่ง คุณจะต้องเปล่งแสง และความรักออกมา คุณสามารถปรับสมดุลพลังงานของโลกได้ แน่นอนว่า เราสิ่งมีชีวิต ในกาแล็กซี่ทั้งหมด ที่อยู่รอบโลกของคุณ จะทำสิ่งเดียวกัน เพราะน่าเสียดายที่มีพวกคุณไม่เพียงพอ ที่จะต่อต้านคนส่วนใหญ่ ดังนั้น เราจะแสดงความรักที่ไร้เงื่อนไข มากมาย ให้กับทุกคนบนโลกใบนี้ มันจะเป็นช่วงเวลา แห่งความใส่ใจอย่างมากจากพวกเราทุกคน ดังนั้นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ การตื่นครั้งใหญ่ คลื่นลูกใหญ่ จะเรียกอะไรก็ตาม ก็ใกล้เคียงกันมาก อะไรจะเกิดขึ้น มีเพียงคุณเท่านั้นที่จะรู้ ในช่วงเวลา ที่มันเกิดขึ้น แต่สิ่งเดียวที่คุณต้องกังวล สิ่งเดียวที่คุณต้องทำ คือการปล่อยแสงและความรักให้มาก บางคนอาจถามว่า ฉันจะทำอย่างไร ฉันจะนั่งลงและคิดว่าฉันเป็นเสาแห่งแสงหรือไม่ พีระมิดที่ไมเคิลสร้างขึ้น จะต้องเต็มไปด้วยแสงที่เข้มข้นที่สุด ดังนั้นให้พีระมิดของคุณสว่างไสว เต็มไปด้วยแสง และยิ่งสูงเท่าไหร่ พวกมันจะยิ่งมีพลังมากขึ้นเท่านั้น มันไม่มีประโยชน์ที่จะอธิบาย ทำไมไม่พยายามสงบสติอารมณ์ ซึมซับเข้าใจความจริงในแบบของตนเอง ไม่ใช่คุณที่จะอธิบายอะไร เราจะอธิบายทุกอย่าง และทำตามความคิดของมนุษย์ ทุกคนบนโลกใบนี้ เพื่อให้เขาสามารถซึมซับทุกสิ่งที่เราพูดได้อย่างเต็มที่ ดังนั้นในเวลานี้ ทำสมาธิ มองตัวเองเป็นอย่างนี้ จุดแห่งแสง ถอนตัวในถ้ำของคุณ อยู่ในแสงที่เล็ดลอดออกมา ทำคำอธิษฐาน สวดมนต์ ร้องขออะไรก็ได้ ที่คุณต้องการ แต่อย่าลืมที่จะขอให้รูปธรรมชั้นสูงอยู่เคียงข้างคุณ เพราะพวกเขาจะเป็นผู้รักษาเสาแห่งแสง ไม่ให้บุบสลาย เพราะการโจมตีจะมา เราปฏิเสธไม่ได้ จะเป็นช่วงเวลาที่บรรดาผู้ที่ยังสั่นสะเทือนอยู่บนพื้นผิวของดาวเคราะห์ที่ไม่มีแสง จะพยายามทำให้เสาแห่งแสงตกลงมา และผู้ที่ไม่ได้รับการปกป้อง หากยังไม่พร้อมก็จะได้รับการโจมตี ดังนั้นอย่าลืมที่จะมีเจ้านายอยู่รอบตัวคุณ นี่คือปัจจัยสำคัญของช่วงเวลาที่ทุกอย่างเกิดขึ้น หากพวกเขาพยายามเรียกหาคุณ ให้ฟัง แค่นั้น อย่าพยายามอธิบาย เพราะคุณจะไม่ได้ยิน อย่าลืมว่าทุกสิ่งที่คุณพูด ไม่เป็นความจริงสำหรับพวกเขา ทันใดที่พวกเขาจะเห็น ทุกสิ่งที่คุณพูดเป็นความจริง หากยังไม่เชื่อ มันจะไม่ง่ายสำหรับพวกเขา ที่จะยอมรับความผิดพลาดดังกล่าว เพื่อให้เข้าใจว่า มีความจริงอยู่ข้างพวกเขา แต่พวกเขาไม่เชื่อ พวกเขาว่าคุณบ้า หัวเราะเยาะ สิ่งที่คุณทำ และตอนนี้พวกเขาจะรู้สึกอย่างไร ดังนั้นนี่ไม่ใช่เวลา ที่คุณต้องพยายามเข้าใกล้ รวบรวมตนเอง เมื่อคำประกาศของเราจบลง ใช่ คุณจะได้รับการแจ้งเตือน แต่ตอนนี้คุณจะเต็มไปด้วยแสงสว่าง เต็มไปด้วยความรัก จนไม่ต้องพูดอะไร การปรากฏตัวของคุณ จะทำให้พวกเขารู้สึกว่า ฉันอยู่ที่นี่ไม่ต้องกลัว นั่นคือ สิ่งที่พวกเขาจะรู้สึกได้รับการคุ้มครองโดยคุณ อย่าลืม สิ่งที่ฉันพูดที่นี่ ทุกอย่างอยู่ใกล้มาก ฟังสิ่งที่ฉันพูดซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพื่อที่คุณจะได้ไม่ลืมว่าจะทำอย่างไร เมื่อทุกอย่างเริ่มต้น เหมือนกับว่าคุณรู้ ว่ารถจะผ่านมารับคุณ และจัดกระเป๋าเดินทาง จงรู้สึกแบบเดียวกัน ทุกเวลา อะไรก็เกิดขึ้นได้ จงเตรียมตัวให้พร้อม อย่างที่ฉันพูดเมื่อนานมาแล้ว ทำรายการเครื่องมือทั้งหมดของคุณ เพื่อที่คุณ จะได้ไม่ลืมเครื่องมือสำคัญ ที่ไม่สามารถลืมได้ ไม่ว่ากรณีใดๆ มันคือการเปิดใช้งาน การปกป้องของผู้เชี่ยวชาญรอบตัวคุณ นี่เป็นสิ่งสำคัญ และจำเป็นสำหรับคุณ ที่จะได้รับการคุ้มครอง สำหรับผู้ที่ ยังไม่รู้ว่า ใครเป็นอาจารย์ของคุณ ไม่เป็นไร เรียกพวกเขาว่า อาจารย์ของคุณ แล้วพวกเขาจะอยู่ที่นั่น นี่คือคำเตือนของผู้บังคับบัญชาของคุณ คุณเป็นเหมือนทหารบนโลก ดังนั้น คุณคงเคยได้ยินคำแนะนำของฉันแล้ว อย่าทำผิด อย่ากลัว เพียงทำตามคำแนะนำ และพร้อมเสมอสำหรับการตื่นขึ้นครั้งใหญ่ของมนุษยชาติ